สวัสดีครับผมผมบ่าวปอน Channel วันนี้ผมก็มาหยอดกดนะครับเพราะผมกรีดยางกลางคืนครับ วันนี้ก็หยอดแล้วแหละครับเกือบฝนก็ตกห้ำใส่ความครับก็ต้นได้บ่ได้ครับฝนลงแน่ แต่เสียดายครับโอ้ ก็สู้คือเก่าแล้วครับ อันนี้ก็ กรีดเมื่อวานนี้ครับอันนี้ ฝนลาดก็อยู่พุ่นครับ อันนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งครับ สู้ไปแล้วครับ อาชีพเฮา เบิ่งนี่ครับบัดนี้ ต้นเปียกเบิดเลยครับแต่ว่ายางบ่เซาย้อยครับบัดนี้ เบิ่งนี่ครับบัดนี้แต่เสียดายครับโอ้ อันนี้ก็บ่แข็งครับนี่ โอ้ยางก็บ่เซาย้อยครับบัดนี้ แต่เสียดายครับครับ ไปกรีดยางคือกันก็ นี่นะครับเนี่ยที่ยานที่สุดก็คือ ฝนนะครับ คนที่กรีดยางย่าน เบิ่งนะครับนี่ บ่าวปอนเดี๋ยวโปลงเบิดเลยครับนี่ ฝนตกไหลนะครับ ต้นลงก็ลงโปครับ บางต้นก็แขนบางต้นก็บ่แขนครับเบิ่งนะ อันนี้ก็บ่ได้เด้อครับนี่ เป็นขี้มูกออกมาแล้วครับนี่โอ้ ก็เสียดายนะครับ ยางก็กำลังขึ้นครับ นี่นะครับนะ ต้นได้ก็จังได้ครับพุ่นนะ ต้นนี้ก็บ่ได้ครับ โอ้แต่เสียดายนะครับ ผู้ใดกรีดยางคือบ่าวปอนนะครับ มื้อนี้บ่ได้ ว่าตอนแลงก็สิไปหาปลาไหลนะครับ แต่เสียดายนะครับผู้ใด ผู้ใดกรีดยางคือบ่าวปอนนะครับ คันเฮาบ่กรีดมันก็บ่ตกเด้อครับฝนก็ได้มึงเนี่ย อันนี้ก็บ่ได้เด้อครับนี่หยอด ต้นได้ต้นบ่ได้ครับส่วนหลายสิบ่ได้ โอ้เสียดายครับ ตรงไว้ครับโอ้มีหดหมด คันเฮาบ่กรีดก็บ่ตกครับฝนคันเฮากรีดนี่ตกนะครับจักเป็นเป็นหยังพุ่นนะครับมึงเนี่ย บ่ได้ว่าสิได้เด้ครับนี่ โอ้เสียดายนะครับ ผมก็มาถ่ายเบิ่งครับ ฝากติดตามบ่าวปอนนำเด้อครับ ผู้ใดกรีดยางคือบ่าวปอนนะครับ ตอนแรกก็หากินครับ มื้อนี้ฝนตกมื้อแลงก็เอาไหมครับ ฝนลาด สู้คือเก่าแล้วครับ อาชีพเฮา มึงครับป่ายางบ่าวปอน อย่าไปยอมครับ มันฝนที่ตกสิลาด มื้อแลงก็ ลุยต่อคือเก่าครับ ฝากติดตามนำเด้อครับ ขอบคุณครับ